ไปนะคะเพื่อนๆเล่นๆไปก็ขอให้เป็นกำลังใจกับเพื่อนๆทุกคนที่ยังบ่ทันได้ผ่านเข้ามานะคะผ่านเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเองนะคะศึกษาเองไปนะคะเพื่อนๆเล่นๆไปก็ขอให้เป็นกำลังใจกับเพื่อนๆทุกคนที่ยังบ่ทันได้ผ่านเข้ามานะคะผ่านเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเองนะคะศึกษาเองไปแล้วก็ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังส่งเพิ่นไปนะคะเนาะก็บ่ได้คาดหวังนะคะเนาะถ้าเราคาดหวังเราก็จะผิดหวังนะคะเพื่อนๆสิ่งที่แม่แดงกันได้เฮ็ดคลิปผ่านไปนะคะเพื่อนๆเล่นๆไปก็ขอให้เป็นกำลังใจกับเพื่อนๆทุกคนที่ยังบ่ทันได้ผ่านเข้ามานะคะผ่านเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเองนะคะศึกษาเอง คาดหวังมันก็บ่ได้ดังที่เราหวังนะคะเนาะก็เห็นผู้เพิ่นได้หลายๆก็อยากได้คือเพิ่นนะคะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็บ่อยากได้แล้ว คาดหวังมันก็บ่ได้ดังที่เราหวังนะคะเนาะก็เห็นผู้เพิ่นได้หลายๆก็อยากได้คือเพิ่นนะคะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็บ่อยากได้แล้วคือเขานะแต่ว่าก็บ่ได้ท้อนะคะคิดว่าเฮ็ดเล่นๆไปนะคะเนาะเฮ็ดเล่นๆผ่อนคลายคลายเครียดไปนะคะเนาะพอได้เล่นนำหมู่เพิ่นนะคะแต่ตลาดนะคะเพราะมันกะเพราน้อยนะคะมื้อนี้ได้กะเพราใหญ่มานะคะกะเพราใหญ่อันนี้ก็จะบ่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะพี่น้องค่ะปกติแม่แดงก็ใส่กะเพราน้อยเนาะแต่ว่ามันบ่มีนะคะเข้าไปแล้วหรือว่าเหรียญหรือว่าอิหยังมันก็บ่ได้มากมายนะคะมันก็เป็นตะมุตะมินะคะบ่ พอที่สิได้หาแม่แดงกับผ่านเข้าไปในโฆษณา stream นะคะเนาะก็ผ่านเข้าไปแล้วนะคะผ่านเข้าไปแล้วก็ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังส่งเพิ่นไปนะคะเนาะก็บ่ได้คาดหวังนะคะเนาะถ้าเราคาดหวังเราก็จะผิดหวังนะคะเพื่อนๆสิ่งที่แม่แดงกันได้เฮ็ดคลิปผ่านคือเขานะแต่ว่าก็บ่ได้ท้อนะคะคิดว่าเฮ็ดเล่นๆไปนะคะเนาะเฮ็ดเล่นๆผ่อนคลายคลายเครียดไปนะคะเนาะพอได้เล่นนำหมู่เพิ่นนะคะหาแม่แดงกับผ่านเข้าไปในโฆษณา stream นะคะเนาะก็ผ่านเข้าไปแล้วนะคะผ่านเข้านะคะเพื่อนๆมื้อนี้ก็ขอทักทายเพื่อนๆแค่นี้นะคะ เพื่อนๆมื้อนี้ก็ขอทักทายเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ก็เลยได้กะเพราใหญ่มานะคะเดี๋ยวจะมาทำการเด็ดนะคะเพื่อนๆเด็ดแล้วก็พูดคุยทักทายกับเพื่อนๆไปนะคะเนาะ พอได้มีงานส่งเพื่อนนะคะเพื่อนๆมื้อนี้ก็ขอทักทายเพื่อนๆแค่นี้นะคะ คาดหวังมันก็บ่ได้ดังที่เราหวังนะคะเนาะก็เห็นผู้เพิ่นได้หลายๆก็อยากได้คือเพิ่นนะคะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็บ่อยากได้แล้วในตลาดนะคะเพราะมันกะเพราน้อยนะคะมื้อนี้ได้กะเพราใหญ่มานะคะกะเพราใหญ่อันนี้ก็จะบ่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะพี่น้องค่ะปกติแม่แดงก็ใส่กะเพราน้อยเนาะแต่ว่ามันบ่มีนะคะบ่มีก็บ่เป็นหยัง บ่อยากคาดหวังแล้วนะคะคาดหวังเราก็เฮ็ดให้เราเครียดนะคะเนาะเฮ็ดให้เราเครียดก็เลย บ่คิดที่สิคาดหวังนะคะเล่นเนาะ แม่แดงก็มาเล่นเลี้ยว ได้ 6 เดือนแล้วนะคะเพื่อนๆได้ 6 เดือนแล้วนะคะ 6 เดือนเต็มนะคะ เดือนที่ไปตลาดนะคะเพราะมันกะเพราน้อยนะคะมื้อนี้ได้กะเพราใหญ่มานะคะกะเพราใหญ่นี่ก็จะบ่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะพี่น้องค่ะปกติแม่แดงก็ใส่กะเพราน้อยเนาะแต่ว่ามันบ่มีนะคะเข้าไปแล้วคือว่าเหรียญคือว่าอีหยังมันก็บ่ได้มากมายนะคะมันก็เป็นตะมุตะมินะคะบ่ พอที่สิได้นะคะเพื่อนๆมื้อนี้ก็ขอทักทายเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ไปแล้วก็ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังส่งเพิ่นไปนะคะเนาะก็บ่ได้คาดหวังนะคะเนาะถ้าเราคาดหวังเราก็จะผิดหวังนะคะเพื่อนๆสิ่งที่แม่แดงได้เฮ็ดคลิปผ่านเข้าไปแล้วคือว่าเหรียญคือว่าอีหยังมันก็บ่ได้มากมายนะคะมันก็เป็นตะมุตะมินะคะบ่ พอที่สิได้เข้าไปแล้วคือว่าเหรียญคือว่าอีหยังมันก็บ่ได้มากมายนะคะมันก็เป็นตะมุตะมินะคะบ่ พอที่สิได้นะคะเพื่อนๆมื้อนี้ก็ขอทักทายเพื่อนๆแค่นี้นะคะ แม่แดงกับผ่านเข้าไปในโฆษณา stream นะคะเนาะก็ผ่านเข้าไปแล้วนะคะผ่านเข้าคือเขานะแต่ว่าก็บ่ได้ท้อนะคะคิดว่าเฮ็ดเล่นๆไปนะคะเนาะเฮ็ดเล่นๆผ่อนคลายคลายเครียดไปนะคะเนาะพอได้เล่นนำหมู่เพิ่นนะคะ เล่นแค่ม่วนๆซื่อๆนะคะเล่นแค่ม่วนๆถ้ามันได้ก็ดีนะคะถ้ามันฟลุกเนาะเล่นไปนะคะเพื่อนๆเล่นๆไปก็ขอให้เป็นกำลังใจกับเพื่อนๆทุกคนที่ยังบ่ทันได้ผ่านเข้ามานะคะผ่านเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเองนะคะศึกษาเองถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังบ่ได้คาดหวังนะคะบ่ได้คาดหวังแล้วนะคะเล่นพอได้ ม่วนๆนะคะคลายเครียดนะคะนะบ่ซีเรียสนะคะมีงานส่งเพิ่นก็ส่งบ่มีก็บ่เป็นหยัง คาดหวังมันก็บ่ได้ดังที่เฮาหวังนะคะเนาะก็เห็นผู้เพิ่นได้หลายๆก็อยากได้คือเพิ่นนะคะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็บ่อยากได้แล้วเข้าไปแล้วคือว่าเหรียญคือว่าอีหยังมันก็บ่ได้มากมายนะคะมันก็เป็นตะมุตะมินะคะบ่ พอที่สิได้ถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังบ่ได้คาดหวังนะคะบ่ได้คาดหวังแล้วนะคะเล่นพอได้ ม่วนๆนะคะคลายเครียดนะคะนะบ่ซีเรียสนะคะมีงานส่งเพิ่นก็ส่งบ่มีก็บ่เป็นหยังค่ะเล่นแค่ม่วนๆซื่อๆนะคะเล่นแค่ม่วนๆถ้ามันได้ก็ดีนะคะถ้ามันฟลุกเนาะไปแล้วก็ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังส่งเพิ่นไปนะคะเนาะก็บ่ได้คาดหวังนะคะเนาะถ้าเราคาดหวังเราก็จะผิดหวังนะคะเพื่อนๆสิ่งที่แม่แดงได้เฮ็ดคลิปพาค่ะเล่นแค่ม่วนๆซื่อๆนะคะเล่นแค่ม่วนๆถ้ามันได้ก็ดีนะคะถ้ามันฟลุกเนาะถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังบ่ได้คาดหวังนะคะบ่ได้คาดหวังแล้วนะคะเล่นพอได้ ม่วนๆนะคะคลายเครียดนะคะนะบ่ซีเรียสนะคะมีงานส่งเพิ่นก็ส่งบ่มีก็บ่เป็นหยังคือเขานะแต่ว่าก็บ่ได้ท้อนะคะคิดว่าเฮ็ดเล่นๆไปนะคะเนาะเฮ็ดเล่นๆผ่อนคลายคลายเครียดไปนะคะเนาะพอได้เล่นนำหมู่เพิ่นนะคะ เล่นแค่ม่วนๆซื่อๆนะคะเล่นแค่ม่วนๆถ้ามันได้ก็ดีนะคะถ้ามันฟลุกเนาะ คาดหวังมันก็บ่ได้ดังที่เฮาหวังนะคะเนาะก็เห็นผู้เพิ่นได้หลายๆก็อยากได้คือเพิ่นนะคะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็บ่อยากได้แล้วก็เลยได้กะเพราใหญ่มานะคะเดี๋ยวจะมาทำการเด็ดนะคะเพื่อนๆเด็ดแล้วก็พูดคุยทักทายกับเพื่อนๆไปนะคะเนาะ พอได้มีงานส่งเพิ่นนะคะเนาะไปแล้วก็ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังส่งเพิ่นไปนะคะเนาะก็บ่ได้คาดหวังนะคะเนาะถ้าเราคาดหวังเราก็จะผิดหวังนะคะเพื่อนๆสิ่งที่แม่แดงกันได้เฮ็ดคลิปพาไปตลาดนะคะเพราะมันกะเพราน้อยนะคะมื้อนี้ได้กะเพราใหญ่มานะคะกะเพราใหญ่นี่ก็จะบ่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะพี่น้องค่ะปกติแม่แดงก็ใส่กะเพราน้อยเนาะแต่ว่ามันบ่มีนะคะหาแม่แดงกับผ่านเข้าไปในโฆษณา Steam นะคะเนาะก็ผ่านเข้าไปแล้วนะคะผ่านเข้าไปนะคะเพื่อนๆมื้อนี้ก็ขอทักทายเพื่อนๆแค่นี้นะคะ นะคะเพื่อนๆมื้อนี้ก็ขอทักทายเพื่อนๆแค่นี้นะคะ หาแม่แดงกับผ่านเข้าไปในโฆษณา Steam นะคะเนาะก็ผ่านเข้าไปแล้วนะคะผ่านเข้า มาทักมาทายเพื่อนๆนะคะ กับงานกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดนะคะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้แม่แดงกับพาเพื่อนๆมาเด็ดใบกะเพรานะคะใบกะเพราแม่แดงซื้อมาเนาะ แม่แดงกะมาเล่นเลี้ยว ได้6เดือนแล้วนะคะเพื่อนๆได้6เดือนแล้วนะคะ6เดือนเต็มนะคะ เดือนที่เล่นไปนะคะเพื่อนๆเล่นไปก็ขอให้เป็นกำลังใจกับเพื่อนๆทุกคนที่ยังบ่ทันได้ผ่านเข้ามานะคะผ่านเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเองนะคะศึกษาเอง คาดหวังมันก็บ่ได้ดังที่เฮาหวังนะคะเนาะก็เห็นผู้เพิ่นได้หลายๆก็อยากได้คือเพิ่นนะคะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็บ่อยากได้แล้วคือเขานะแต่ว่าก็บ่ได้ท้อนะคะคิดว่าเฮ็ดเล่นๆไปนะคะเนาะเฮ็ดเล่นๆผ่อนคลายคลายเครียดไปนะคะเนาะพอได้เล่นนำหมู่เพิ่นนะคะเล่นไปนะคะเพื่อนๆเล่นๆไปก็ขอให้เป็นกำลังใจกับเพื่อนๆทุกคนที่ยังบ่ทันได้ผ่านเข้ามานะคะผ่านเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเองนะคะศึกษาเอง มาทักมาทายเพื่อนๆนะคะกับงานกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดนะคะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้แม่แดงกับพาเพื่อนๆมาเด็ดใบกะเพรานะคะใบกะเพราแม่แดงซื้อมานะคะบ่มีก็บ่เป็นหยัง บ่อยากคาดหวังแล้วนะคะคาดหวังเฮาก็เฮ็ดให้เฮาเครียดนะคะเนาะเฮ็ดให้เฮาเครียดก็เลย บ่คิดที่สิคาดหวังนะคะเล่นๆเข้าไปแล้วคือว่าเหรียญหรือว่าอิหยังมันก็บ่ได้มากมายนะคะมันก็เป็นตะมุตะมินะคะบ่ พอที่สิได้ คาดหวังมันก็บ่ได้ดังที่เฮาหวังนะคะเนาะก็เห็นผู้เพิ่นได้หลายๆก็อยากได้คือเพิ่นนะคะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็บ่อยากได้แล้วนะคะบ่มีก็บ่เป็นหยัง บ่อยากคาดหวังแล้วนะคะคาดหวังเฮาก็เฮ็ดให้เฮาเครียดนะคะเนาะเฮ็ดให้เฮาเครียดก็เลย บ่คิดที่สิคาดหวังนะคะเล่นตลาดนะคะเพราะมันกะเพราน้อยนะคะมื้อนี้ได้กะเพราใหญ่มานะคะกะเพราใหญ่นี่ก็จะบ่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะพี่น้องค่ะปกติแม่แดงก็ใส่กะเพราน้อยเนาะแต่ว่ามันบ่มีนะคะถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังบ่ได้คาดหวังนะคะบ่ได้คาดหวังแล้วนะคะเล่นพอได้ ม่วนๆนะคะคลายเครียดนะคะเนาะบ่ซีเรียสนะคะ มีงานส่งเพิ่นก็ส่งบ่มีก็บ่เป็นหยังคือเขานะ แต่ว่าก็บ่ได้ท้อนะคะ คิดว่าเฮ็ดเล่นๆไปนะคะเนาะเฮ็ดเล่นๆผ่อนคลายคลายเครียดไปนะคะเนาะพอได้เล่นนำหมู่เพิ่นนะคะ ก็เลยได้กะเพราใหญ่มานะคะ เดี๋ยวจะมาทำการเด็ดนะคะเพื่อนๆ เด็ดแล้วก็พูดคุยทักทายกับเพื่อนๆไปนะคะเนาะพอได้มีงานส่งเพิ่นนะคะคือเขานะ แต่ว่าก็บ่ได้ท้อนะคะ คิดว่าเฮ็ดเล่นๆไปนะคะเนาะเฮ็ดเล่นๆผ่อนคลายคลายเครียดไปนะคะเนาะพอได้เล่นนำหมู่เพิ่นนะคะ คาดหวังมันก็บ่ได้ดังที่เราหวังนะคะเนาะก็เห็นผู้เพิ่นได้หลายๆก็อยากได้คือเพิ่นนะคะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็บ่อยากได้แล้วเนาะแม่แดงก็มาเล่นเลี้ยว ได้6 เดือนแล้วนะคะเพื่อนๆได้6 เดือนแล้วนะคะ6 เดือนเต็มนะคะ เดือนที่ในตลาดนะคะเพราะมัน